สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาแนะนำนะครับ เหรียญรับเสด็จนะครับ วัดพุทธโมกพรารามปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ หลวงพ่อหนุนท่านจัดสร้างนะครับ เป็นเหรียญยอดนิยมของหลวงพ่อหนุนพ่อหนุนอีกเหรียญหนึ่งนะครับ มีอยู่สองแบบนะครับ มีอยู่สองแบบ คือ แบบหนึ่งแบบแรกนะครับ ก็ พระวิสุทธิเทพทันใจ แล้วก็เสียเหรียญสมปรารถนาของหลวงพ่อหนุนทันใจนะครับ จำนวนการสร้างจัดสร้างนะครับ สอง สองพิมพ์เนี้ยครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าสิบสามเหรียญนะครับ รวมทั้งสองพิมพ์แล้วนะครับ ในการพุทธาภิเษกนะครับ วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองห้าหกสอง นะครับ พิธีอธิษฐานจิตนี่คือมีหลายวาระนะครับ เจ็ดวาระ แล้วก็มีคณาจารย์หลายท่านนะครับ เข้าไปร่วมพิธีพุทธาภิเษกใหญ่ในครั้งนั้นนะครับ อย่างเช่นว่าหลวงปู่สุธรรมนะครับ ธรรมปาปาโรนะครับ วัดเทพกันกัลยา วัดเทพกัลยารามนะครับ หลวงปู่สิงห์ พรหม พรหมโชโต วัดวิชัยนะครับ หลวงปู่คำไหล ปริสุทโธนะครับ วัดศรีชมพูนะครับ หลวงปู่มหาศิลาครับ สิริจันโทนะครับ วัดโพศรีสะอาดนะครับ ตรงนี้ก็ลูกศิษย์ลูกหาของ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 หลวงปู่ศิลาเยอะมากนะครับ หลวงปู่จันลี หลวงปู่ปั่นนะครับ พระอาจารย์สุริยันนะครับ แล้วก็หลวงพ่ออุดม พระอาจารย์สมชาย แล้วก็หลวงพ่อหนุนครับ สุวิชโย ซึ่งท่านเป็นประธานนะครับ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ส่วนประธานฝ่ายฆราวาส หม่อมราชวงศ์นิวัฒน์กัลยาวงศ์เป็นประธานฝ่ายฆราวาสนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ คือมีความพิเศษหลาย หลายอย่างนะครับ หลายอย่าง อย่างเช่นว่าพระวิสุทธิเทพนะครับ พระวิสุทธิเทพนะครับ พระพระวิสุทธิเทพนะครับ ดูด้านหน้านะครับ มีพญานาคนะครับ เพราะว่ามีหลวงพ่อหนุนนะครับ มีความเกี่ยวเนื่องกับพญานาคนะครับ ด้านหลังนะครับ โอ้โห ครับ ดูยันนะครับ ยันเกาะเพชร ยันทำน้ำมนต์ ยันตะกรุดเมนะครับผม แล้วก็ ยันสมปรารถนา ยัน ยันหนุนดวง นะโอ้เยอะแยะมากนะครับ เหรียญนี้สามารถทำน้ำมนต์ได้นะครับ เหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้ถือว่าคุ้มครับได้ไปนะครับได้ไปบูชาสักการะถือว่าคุ้มนะครับ มาดูเหรียญ เหรียญนี้นะครับ เหรียญหลวงพ่อหนุนสมปะ สมปรารถนานะครับ สมปรารถนาทันใจนะครับ ด้านหลังก็จะมียันนะครับ นี่ครับยันตะกรุดเมนะครับวัดท่าซุงนะครับ มียันนะครับยันหนุนดวงนั่นยัน โอ้เยอะแยะยันทำน้ำมนต์ด้วยนะครับนะ ถือว่ารายละเอียดของ ยันนะครับ อักขระยันเนี่ย ชัดเจนมากนะครับรุ่นนี้นะครับ แล้วก็แบ่งได้หลายวรรณะนะครับคือคำว่าวรรณะคือขอขอ หลายแบบอ่ะหลายแบบนะครับผมเช่นเนื้อทองคำเนื้อเงินหน้ากากทองคำ แล้วก็เนื้อทองทิพย์ ฉนวนหน้ากากทองคำหน้ากากเงินนะครับหน้ากากทองนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้นะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็น ข้าราชการนะครับไปร่วมไปร่วมร่วมบุญนะครับแล้วก็ได้มีการแจกนะครับได้มีการแจก ให้นะครับกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่ไปร่วมบุญนะครับ ผมเคยทำคลิปนะครับ คลิป แยก แยกจำนวนการจัดสร้างนะครับของแต่ละ ของแต่ละเหรียญไว้แล้วนะครับ วันนี้ผมก็เลยมาแนะนำนะครับเป็นเหรียญหนึ่งนะครับที่ที่ ที่น่ามีความน่าสนใจมากนะครับ มีความน่าสนใจมากนะครับ ดูนะครับตอกโค้ดด้วยนะครับตรงนี้ตอกโค้ดโค้ดเดี่ยวนะครับ ใครอยากรู้ว่าสร้างจำนวนเท่าไหร่นะครับก็ลองดูคลิปนะครับ ผมที่ผมลงไว้นะครับ แต่วันนี้ผมให้ดู รายละเอียดนะครับ ผมหยิบมา ให้เพื่อนๆนะครับ ได้รับ ชมด้วยกันสองเหรียญนะครับ สองเหรียญ นี่ครับ สวยมากนะครับงดงามมาก ครับ ครับ ส่วนเหรียญนี้ก็งดงามเช่นกันนะครับ มีเนื้อรวมแร่ด้วยนะครับเนื้อรวมแร่สร้างจำนวน หนึ่งพัน องค์นะครับ หลวงพ่อจานหลังด้วยนะครับจานหลัง แต่นี่คือไม่ได้จานนะครับเพราะว่าปั๊ม ปั๊มยันมาแล้วนะครับ งดงามมากนะครับ เป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ พุทธคุณรอบด้านนะครับแล้วก็ อยากให้ ผู้ที่สนใจนะครับ ลองศึกษาดูนะครับ หลวงพ่อมีความเมตตาอย่างสูงนะครับให้ ทางวัดอื่นนะครับหรือว่าคณะลูกศิษย์นะครับเข้ามาเข้ามาจัดสร้างแล้วก็ออกในในนามวัด พุทธโมกพลารามนะครับ ท่านเมตตาสูงมากนะครับ แต่ว่าที่ผมนำมาเสนอนี้คือให้เพื่อนๆรับชมนี่คือเป็นวัตถุมงคลทางวัดนะครับทางวัดคือวัดหลวงพ่อหนุนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวคราวหน้านะครับผมก็จะ นำมา ให้ พี่ๆเพื่อนๆนะครับหรือผู้ที่สนใจนะครับมานำมาชมนะครับ นำมาชมนะครับ ว่ามีวัตถุมงคล รุ่นไหนบ้างนะครับ พอมาศึกษาจริงๆนะครับพระของหลวงพ่อ ของหลวงพ่อหนุนนะครับสร้างน้อยนะครับจำนวนการจัดสร้างน้อยมากนะครับ สร้างน้อย นะครับผม งดงามนะครับ นี่คือเหรียญ เนื้อเงินลงยานะครับเหรียญนี้นะครับเนื้อเงินลงยาสร้างจำนวนยี่สิบเอ็ดเหรียญนะครับนี่คือหนึ่งในยี่สิบเจ็ดนะครับมี code number นะครับนี่เป็นเบอร์หก นะครับผม นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับ หรือ add มาคุยกันนะครับ แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับผม ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ